สวัสดีครับ ผมบอล จันทารามนะครับ วันนี้ผมจะเดินทางไปเช่าพระหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ เอาไม่ใช่พี่นะครับ เป็นคุณป้านะครับ ทักมาในไลน์นะครับ ก็อยากจะให้ผมเช่าพระหลวงพ่อฤาษีนะครับ คุณป้าท่านนี้นะครับ ก็เคยแบ่งปันผมมาหนึ่งรอบแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็นัดเจอกันที่จตุจักรนะครับ JJ Mall นะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมบรรยากาศการเช่าพระได้เลยครับ ไปครับ
Zufällig, war das Zufall oder doch dein Plan? Ungewiss verbrenn ich innerlich, wird's nicht gleich, was ist die Chance vertan? Voller Fragen schaust du mich nun an. Worauf wartest du, fang an? Wir verschwenden Zeit, hol dir, was du willst. Ich mach's dir doch schon so leicht, ich mach's dir doch schon so leicht. Ich will.
ที่ถ่ายให้หนูดู
เป็นพระทั้งหมดนะครับ ก็ได้ตีราคาแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะเช็คตามรายการนะคุณป้า แบบนี้ผมตีให้เล่มละ 2,000 เนี่ยครับ
อืม อ๋อได้ค่ะลูก
ตีใหม่อีกรอบนะ
ได้ค่ะได้ค่ะลูก
2,000 คู
ขอบคุณมากลูก
ณ 5นะครับ อันนี้ 10,000
อ๋อ10,000โอเคครับขอบคุณ
ตีราคากันอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเหรียญของขวัญวันเกิดนะครับ
จ้ะหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ลูก
ใช่ครับ ก็ 1,500
อ๋อ 1,500
ครับ อันนี้ผมก็แยกก่อน แบบนี้จะไม่ทันนะครับแบบนี้จะไม่ทันแยกไว้ก่อน แบบนี้ไม่ทัน อันนี้ทัน ทันหลวงพ่อพระบูชาคุณป้าอยากบูชาจังเลย
อะไรอือ
จะได้มีวาสนานะ
โอ้สาธุได้ได้ลูกแต่ขอเวลาหน่อยเนาะ
มีวาสนานะ ได้เลย
เดี๋ยวเอาไว้
เป็นล็อกเก็ตของขวัญวันเกิดนะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับ
จ้ะ
หลวงพ่อ
ได้ลูก
อันนี้ก็ตีให้องค์ละ700อันนี้ไม่มีกล่อง อันนี้ก็700เข็มกัดมงกุฎเพชร700
ที่หลวงพ่อบอกว่าเอาไว้กันป้องกันโรคระบาด
โรคระบาดใช่ครับ ใช่ครับ
ป้าต้องติดตัวตลอดเพราะเราสวแล้วอะเราก็ต้องติดตัว
ครับ ก็เป็นพวกเข็มกัดดาวนะครับ อย่างนี้
จ้ะ
ก็ตีให้องค์ละ700 บาทเหมือนกัน อันนี้รวมไว้ก่อน
จ้ะ
ล็อกเก็ตรูปดาวนะครับ อันนี้ก็ตีให้องค์ละ700นะครับ แต่ถ้ามีกล่องเดิมด้วยอันนั้นก็ได้ประมาณ1,000กล่องเดิมไม่มีกล่องกำมะหยี่แดงเนาะ
ก็เก็บ ใช่ แต่ไม่ได้เก็บเลยว่าเราว่าเกะกะไงจะรวมให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็โอ้ไม่ได้นึกเลยลูก
ครับ
Die Stadt ist voll, wir gehen raus. Doch heute sind wir nur auf uns fixiert.
22,000เนาะ ได้เนาะ เออบวกอีก
สักสามไม่ได้เหรอ
200อะไรนะป้า <laughs> คุณป้าบอกอะไรนะ
เพิ่มอีกสักหนึ่งเป็นสองสามได้ไหมลูก
สัก 23แล้วครับโอ้ 23ไม่ไหว
จ้ะ โอเคโอเค
เนาะเอางี้คุณป้าผมเพิ่มให้500 นะ
ก็ไม่เป็นไร จ้ะ โอเค ได้ครับ
ค่าที่แบบ ไว้ใจกันเนาะแล้วให้ตีราคาได้
โอ้ได้ค่ะลูกได้ค่ะลูก
แต่จริงผมก็บอกว่ามีกำไรไม่เยอะ
หนูว่าชัดเจนนะลูก
บวกได้หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะ ผมโอนให้ครับ อันนี้ยอดนะครับ22,500 บาท บัญชีอะไร
กรุงเทพลูกแบงก์กรุงเทพ ใช่ลูก
ส่งสลิปให้นะครับ
จ้าลูก
เนาะ
จ้ะ
ก็โอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ22,500 บาทนะครับ นั่งรถมาไกลไหมครับเนี่ย
ขอบคุณครับ ไม่ไกลลูกนั่งแท็กซี่มาอยู่จตุจักรจ้ะ
เนาะ 10 นาที อ๋อ
อยู่ข้างหลัง
ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะลูกขอบคุณนะคะ
ครับครับ